สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับในช่องครูบอลมาแล้วคือเก่านะครับวันนี้นะครับ เอ่อ มางานแต่งนะครับเบียร์ เจ้าบ่าวตั้งเครื่องเสียงไอฟอนพร้อมสุดยอดนะครับวันนี้อยู่กับพี่ซ่าครับปีวิทย์นะครับนะฮะวันนี้นะครับพ่อกับ เอ่อเป็นงานดองนะครับกะทิ มีเนี่ยงัวมาสู้กินเบียร์ ใครจะแหลกก็แหลกผมไม่แหลก <laughs> อ่านะครับตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังนะครับตั้งเครื่องเสียงสู้แขกฟังนะครับ เออ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศ เออ
เวลา
เฮีย
เวลาเงียบๆคือจังบ่ไทยครับ
อ้าวมันต้องมีสีสัน <laughs> นี่ครับเจ้าบ่าวนี่รับเหมาทุกอย่างครับ ตั้งเครื่องเสียงให้แขกฟังบ้อง สุดยอดเลยเจ้าบ่าว เออ แขกกันนั่งเดียวอย่างเดียว <laughs> โอ้โหแขกกันแล้วก็ นี่เนี่ยพี่น้อง เออ
อ่า เอฟ ซี พี่น้องอัน
เออ
ช่องครูบอลมาแล้วนะครับฝากช่องสวิตไม่บิน
เออครับ
Channel น้ำนะครับผม
โอ้สมิธไม้บินนะอืม
เข้าไปติดตามน้ำนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันน้ำนะครับ
เออ พักเลย ไปได้พี่แซ่บวะ มาทาน <laughs> เออ เออ อ่านะครับเสียขาวนั่นคือเจ้าบ่าวนะครับ ส่วนที่เหลือในแขกวูบริรับเชิญครับมากินอย่างเดียวครับผมอ่านะครับอ่า
แต่กูมีเกือบ
เออ นี่ครูบอลไม่ได้กินนะครับครูบอลกินน้ำโค้กนะครับ อันก่อนนั้นมันก็ขี้เหล่านะครับ เออปูบรรยากาศ
หาแต่บ่พ่อครับครูบอล
ฮะ
หาแต่บ่พ่อ
ว่าไป
<laughs>
เออ พอไส้ดอกพอไส้ดอก
บอกนัวหัวมวนพี่น้อง
เออ เออ เออหมอเดากลับมาสวัสดีพี่น้องครับ <laughs> ผมเป็นหมอดูนะครับหมอเดาครับผม เออ ชายโก้นะฮะเออ
ผงมินตำกันหลายหลายพี่น้อง
ครับ <laughs> หลายครับ
นี่ครับ เนื้อสดๆครับ
วันนี้พี่น้องวันนี้เขาอยู่ที่
นี่ตับหวาน
บ้าน บ้านยังไงนะ
ประมาณ
มันปลามัน
เออบ้านประมาณอำเภอ
อำเภอแคนดงครับ
แค่ดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
บ่แม่นอำเภอชุมพลเด้อคนละบ้านนะครับคนละบ้าน
<laughs> เอาแม่นเอาแม่นนะครับผมเป็นชุมชนได้พี่น้อง
บ่เป็นสวนหม่อนนะครับอันนี้สวนไหมนะครับผม
เออ แก้วยาบีมคมมาเลย
ไปว่าเรื่อง
คมตายเอาเรื่องแล้วพี่ไปเลย <laughs> เปิดแต่มันยินได้ยินฮอดบุรีรัมย์หมดนะวะ แต่เพลงนี้ก็ม่วนเนาะ
แม่น
มันคักว่ะ เออซอยกับซอยไป อืม
มาพร้อมแล้วนี่
อืม
ต้องตัดเสียงวะเนี่ย
พอยัง ฮะ
ต้องตัดเสียงวะ
อะไรยัง
เนี่ย
ตัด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 เพื่อยัง
อ๋อก็ถามเนาะ ต้องตัดเสียงวะครับ
บอกว่าตัดอ่ะ
เอาลงเลยดิ
โอ้ตัดดิ เดี๋ยวทีโอทีวีไปลงเลยเนาะ
อ๋อ
อืมครับ ก็คือแต่บอกกินร้อนๆเนี่ย อืม
ไปคัดคัดคัดมาถ่ายอยู่ด้วยนี่มามา
เป็นยังไงเนี่ย โอ้ย ไปลองได้กิน มุงมินตั้งมาหลายหลาย
แซ่บครับ
เออ
อันนี้มันเนื้อยังดอกเขาว่าเนื้องัวจวนเป็นเนื้อยัง
อันนี้มันเนื้อสัน
เออนั่นแหละ
เออ
มันซอยไปไหนกันบ่
เนื้อสันใน
มัน มันได้กินได้เบิดนั่นละ
โอ้ยโอ้ย หักหักหักกันแค่แพ่งกันคือข้าวเหนียวหนึ่งไหมครับ
เดี๋ยวพี่น้องวันนี้ได้จูนแดงแดงให้ได้ไหม พี่จะค้ำนี่แบงจะจะค้ำนี่แบง เอาไปไหวแบงเนี่ย เออกินข้าวไม่ได้แบงเนี่ย เออแต่ละคนเอา
ใส่ซ้อนสดเลยครับจังคักครับ
อือหือแต่ละคน อัดพี่จัด เงี้
เพื่อพี่เพื่อน้องครับ
ย
เอฟ ซี ครับ นี่ครับ
อืมแต่เอฟซีคนเอฟซีกูต้องประเทศนะ อืมคักอีหลี ครับคักอีหลีเลย
เดี๋ยวครับ
แต่ที่ว่าผมจิบกินอีกหลายอย่างอีกละฮะกินที่เบื้องอะไรวะ อืม ต่อทนกันแล้ววะ เออเออ อืมคักเยอะ เขาแหลกเขาแหลกไม่แหลก เออมาแล้ว เรื่องกูไล่กูแช่นะกูท้ายมาใครอ่ะ
ครับผม
กลับไปช่องนะครับสุวิทย์ไม้บิน
สุวิทย์ไม้บิน
ครับ
Channel ครับกับช่องครูบอลมาแล้วนะครับ
อืม อืม
ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับปุ่มแดงๆ
อืม อืมตาสนั่นเลยกูปะเนี่ยเออตาสนั่นเลยกู
ข้างล่างเนี่ย
โอเคไปบอกกันครับพี่น้องครับในคลิปต่อๆไปนะครับมื่อนี้มายามมายามใต้ไปพอกันครับพี่น้องครับไป